สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพอมแพมแซ่บนัวของเรานะคะ ว้าย สิพาพี่น้อง มื้อเนี่ย สิพาพี่น้องลงท่งลงท่าไปหาเก็บผักเกษตร คิดอยากยำหอยนางรมจ้า โอ้ย ขี่มาฮอดนาบักไกล ผักเกษตรกะบ่มี ย้อนฝนบ่ตกใส่ค่ะ มาฮอดเถียงนาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เถียงนาท่งนี้ก็งามงามเด้ เฮ้ย เบิดท่งบ่มีดอกค่ะ ผลไม้ ไปพ้อบักสีดาค่ะ เบิดต้นจังใดมีหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใดละบัดเนี่ย ก็กินตั๊วค่ะ มันสิเหลือติ จ่งไว้บ่ได้ค่ะพี่น้องหลาย ข้ามทางมาเพิ่นก็สิบิดกินเด้ เออ เทื่อเฮาสิลงไปนา เทื่อเฮาสิพ้อเด้ เอ้ย บ่ได้ เฮาก็กินซะตั๊ว โอ้ย แซ่บกรอบนัวค่ะพี่น้อง แซ่บ บักสีดาหน่วยเดียวนี่แซ่บแฮงค่ะ อุ้ย กรอบค่ะ กัดยั่วๆ กลับคืนมาค่ะ บ่ได้ฮอดผักเกษตร มาพ้อผักเกษตรข้างทาง ว้าย เป็นหยังข่อยสิบ่เด็ดล่ะคะ ของแซ่บกินกับหอยนางรมนี่ค่ะ ผักเกษตรยั่วๆ ข้างทางจ้าพี่น้องจ๋า อย่าไปเด็ดตำเด้อ หมาเยี่ยวใส่วิตามิน โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ เฮาต้องเอาสูงๆ เนี่ย เห็นบ่นี่ งามๆ ยอดงาม เขียวชอุ่ม เลิศ นี่ล่ะของแซ่บที่เขากินกับหอยนางรม จริงๆ อีหลี เป๊ะ บ่ได้ คันขาดสิ่งนี้ไป ว้าย เหมือนกับขาดอะไรไปในชีวิตเลยจ้า หลังจากที่เฮาได้ผักเกษตรมาแล้วนะคะ เฮาก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนเด้ คันบ่ทำความสะอาดบ่ได้ค่ะ จักว่าขี้ฟงขี้ฝุ่น รถแล่นเบิดมื้อ ล้างออกให้มันสะอาดค่ะ ล้างยั่วๆ ล้างหลายๆ น้ำ นี่หอยนางรมเฮามื้อนี้ ตัวใหญ่ๆ สามกระปุก 100 ค่ะ ซื้อกับเพื่อนสาวค่ะ หัวขิงไคร้ หัวตะไคร้ หัวใหญ่ๆ ข้างโรงเรียนศูนย์เด็กค่ะ เดี๋ยวมายำมื้อนี้ อ่ะ ก่อนที่เราจะยำนะ นี่มาเบิ่งหม้อเฮานี่ อันดับแรกเลยค่ะ พริกเผาใส่ลงไปในหม้อ โอ้ย เฮ็ดใดก็บ่ออกเนาะ ใส่สานี่ก็บ่ออกค่ะ ด้ามซ้อนค่ะ ขวดค่ะ กุเลกุเลงกุเลกุเลง ว้าย ใส่หม้อยั่วๆ คั่วออกเลยค่ะ ว้าย คนๆ แบบนี้ คนยั่วๆ ยั่วๆ คนจ้า คนๆ คนๆ ให้มันออกจากกัน คนๆ คนไปคนมา โอ้โห คนแล้วแล้วนะคะเนาะ โอ๊ย ก็เคียงอยู่เด้ มือใหม่เนาะ จักสิหันไปทางใด จักสิใส่ไปทางใดเนาะค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ บักพริกใส่ลงไปค่ะ มักแซ่บมักเผ็ด ใส่ลงไปอีก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ลงไปอีก แต่ฉันมักส่ำนี้ค่ะ อ่ะ คนๆ คนให้มันเข้ากัน คนๆ ลงไปค่ะ คนยั่วๆ คนลงไปเลยจ้า นี่ สูตรเด็ดคือน้ำจิ้มซีฟู้ดของเพื่อนสาวค่ะ ขวดละ 35 บาท เทลงไปบึ้มเลยค่ะ 35 บาท แซ่บบาดนี้ อ่ะ คนใส่กัน คนยั่วๆ คนเลยค่ะ คนคนคนให้มันเข้ากัน เฮาบ่ต้องไปปรุงหยัง เพราะว่าน้ำยำมันยั่วอยู่แล้วค่ะ แซ่บ บ่อ้วนสิไปไสมื้อเนี่ย คนให้เข้ากัน คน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 ค่ะ เข้ากันแล้ว โอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ น้ำลายแตกค่ะ บักหอยก็พอบักหอยค่ะ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ่ะ คนใส่กันเลยค่ะ โอ้ย เลิศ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  บ่มีอิหยังสิเลิศปานนี้อีกแล้วค่ะ แซ่บบาดนี้ พุ้นน่ะ เป็นตากินบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ ยั่ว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 แฮง โอ้ย บอกมาแล้วน้ำลายแตกค่ะ โอ้ย คนคนคนลงไป คนลงไป จานอยู่ไส จานอยู่ไส ว้าย ตักใส่จานค่ะ ตักใส่จานเลยจ้ะ ตักใส่จานจ้า โอ้ย พุ้นน่ะ จานกับสีชมพูมาหลายพุ้น หน่วยบักหอยกับหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ ตักลงไปเลยค่ะ ตักลงไป ตักใส่จานยั่วๆ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย พุ้น สามกระปุก 100 ได้เต็มจานพี่น้อง บักหอย ซื้อนำเพื่อนสาวอยู่หน้าวัดป่าเลียงบ้านผือ เลิศแฮงค่ะ ยังไงบาดนี่ เพื่อน เอ้ย ไล่ทิพย์อย่างดีค่ะ โฆษณาสินค้าไร่ทิพย์หอมเกลียวค่ะ สุดยอดเรื่องความกรอบค่ะ สุดยอดเลย พุ้นน่ะ เทลงไป ดิฉันมักหลาย ฉันก็เทเบิดซองเลยเด้ พุ้นน่ะ ที่ขาดไม่ได้สิ่งสำคัญจ้ะ สิ่งสำคัญไปเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ โอ้ย ล้างออกยั่วๆ ถ้าขาดสิ่งนี้ไปมันก็จะไม่อร่อย นี่ ผักกระเฉดจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพอมแพมแซ่บนัวจ้า